สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอนะ จะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเป็นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีนะคะ ในวันนี้หัวข้อนะคะ ความรักของคุณคุณจะไม่เห็นชั่วโมงไหนตอนไหนก็ได้นะคะ เพราะเป็นคลิปพลังงานรันดอมเนาะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ ไพ่ของหมออาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้นะคะ เม้นรับแต่พลังใจพลังงานด้านที่ดีไปเนาะ วันนี้นะคะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะสำหรับหัวข้อก็คือความรักนะคะ ครั้งนี้คุณอาจจะไม่อยากคาดหวังอะไรแล้วเนาะ เพราะคุณผิดหวังเสียใจมาเยอะแล้วเนาะ สิ่งที่หมอบอกแต่ขอให้คุณนะคะ กลับมารักตัวเองให้มากพอก็พอแล้วนะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ เม้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเลยเนาะอ่ะสำหรับความรักครั้งนี้ที่คุณเจออยู่นะปัจจุบันคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วจริงๆก็ได้นะคะอ่ะหมอขออนุญาตจับไพ่นะคะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่หากใครเข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ฝากไลค์คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะอ่ะหมอขอให้เจอความรักที่ดีและพลังงานด้านที่ใช่และชัดเจนนะคะ เรามาดูกันเลยสำหรับคนที่มีความรักนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะมาเลิกคาดหวังกับความรักไปแล้วนะคะ หรือว่ามีความรักในรูปแบบที่เรารู้สึกว่าเราโอเคกับตัวเราเองก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะไม่รับกำลังใจพลังงานไปหมอขออนุญาตเปิดดวงนะคะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อดีตปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชั่วโมงนี้ตอนนี้สิ่งที่หมอมองเห็นคือตัวคุณเองกลับมาทบทวนในความรู้สึกในความรักในอดีตที่ผ่านมานะคะ ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนเราอาจจะเป็นฝ่ายวิ่งตามให้ค่าเขามากเกินไป หรือเราไม่โปรเทคตัวเอง หรือว่าไม่ไม่โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการจริงๆในด้านความรัก หรือบางคนไปยึดติดมากเกินไปจนมีความเครียดหรือตัดสินใจอะไรลงไป หรือทำร้ายความรู้สึกตัวเองที่แบบว่าทำให้เราเสียใจหรือเจ็บปวดมามากพอแล้วนะคะ หรือว่าก้ำกลืนฝืนทนกับสิ่งที่เขากระทำกับเราในอดีตที่ผ่านมา บางคนบางกรณีอาจจะเจ้าชู้นอกใจ หรือว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับเรา หรือบางคนบางกรณีเราอาจจะกลายเป็นช้อยหรือตัวเลือกให้กับคนคนนั้นก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกแต่วันนี้พลังงานคุณคืนคุณค่าให้กับตัวเองแล้ว คุณกลับมาโฟกัสหรือรักตัวเอง บางคนบางกรณีอาจจะเป็นเพื่อนรักเพื่อนหรือรักเพื่อนในกลุ่มเดียวกันสุดท้ายตกลงใช้ชีวิตคู่คบหากันนะคะ สุดท้ายไปไม่ได้หรือไม่ใช่ คุณเลยไม่อยากจะคาดหวังอะไรแล้ว ชั่วโมงนี้ตอนนี้แต่ตัวคุณเองแค่หวังให้ตัวเองมีความสุขในความรักที่มันดีหรือชัดเจนขึ้นในช่วงนี้ตอนนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอก แต่วันนี้ยิ่งคุณกลับมาทบทวน คุณกลับมารักตัวเองนะคะฮึกเหิม เข้มแข็งมากขึ้นหรือว่าไม่แคร์ในคำพูดคนหรือสิ่งที่คุณทำให้มันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจในวันนี้คุณเคลียร์ตัวเองได้เนาะสิ่งที่หมอบอกแล้ววันนี้หมอเชื่อว่าพลังงานด้านที่ดีมันจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะหรือคุณอาจจะพบเจอกับความรักที่คุณไม่คาดหวังแล้วจริงๆนะคะ แต่จำเป็นรักแท้หรือรักชัดเจนนะคะ หรือทำให้คุณสบายใจในวันนี้เขาอาจจะเข้ามาเป็นของขวัญให้คุณ และเขาจะเห็นคุณค่าคุณมากขึ้นหรือว่าเขาให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอหรือเรียกร้องจากเขานะคะ มีคำว่าสบายใจ การปล่อยวางการปลดล็อกตัวเองหรือคุณรู้สึกว่าเรามีคุณค่าในสายตาเขาตลอดเวลาก็ได้วันนี้คุณอาจจะเคยหยิบยื่นความรักสิ่งดีๆเนี่ยให้กับคนที่เขาไม่เห็นค่าเราแล้วแต่ใน part เนี้ยคุณจะเจอคนที่ใช่หรือศีลเสมอเราหรือคนที่เขาสามารถปรับทุกข์ปรับสุขให้กับเราในเวลาเดียวกันหรือเขาเป็น safe zone ให้เรารู้สึกสบายใจนะคะให้เรากินอิ่มนอนหลับแล้วเราไม่ต้องมาคอยหวาดระแวงนะคะเนาะสิ่งที่หมอบอกในวันนี้คุณเจอแล้วแล้วคนคนนี้ก็คือเป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะเชื่อมั่นในความรักที่ดีแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบจิตใจดีเหมือนคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่รักและให้เกียรติเขาเช่นกันเนาะสิ่งที่หมอบอกแล้วหนึ่งในนั้นเขาให้คุณค่าเราไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมานะคะเขาไม่เคยมาตอกย้ำหรือเขาเคยไม่เคยมาว่าคุณในด้านที่มันติดลบเนาะของชีวิตคุณมีแต่ให้กำลังใจส่งเสริมในด้านที่ดีหมอเชื่อนะคะว่าชั่วโมงนี้ตอนนี้คุณอาจจะเจอแล้วก็ได้หรือเร็วๆนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอในห้าเดือนนะสิ่งที่หมอบอกแต่หมอมองว่าโดยรวมแล้วคนที่ผ่านความรักที่มันผิดหวังเสียใจไม่สมหวังนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะจะมีคนที่เกิดในเดือนสิงหานะคะคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะคนที่เกิดในเดือนพฤษภาค่ะคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมคนที่เกิดในเดือนกุมภานะคะแล้วก็คนที่เกิดในเดือนมกรานะคะ ห้าหก เดือนนี้มีความรู้สึกที่มัน เสียใจเจ็บปวดมาแล้วแต่ตอนนี้เรากลับมารักตัวเองแล้วแล้วคุณก็เลิกคาดหวังกับความรักนะคะคุณอาจจะเชื่อว่าความรักมีอยู่จริงแต่คุณอาจจะมองว่า ถ้าเกิดเราพร้อมที่จะมีความรักและอาจจะต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนเนาะสิ่งที่หมอบอกรักตัวเองไม่เจ็บสักวันอันนี้มันใช้ได้จริงเนาะสิ่งที่หมอบอกเป็นกำลังใจให้กับคนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้คุณอาจจะไม่ตรงเดือนที่หมอบอกก็ได้แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกหรือ feeling เหมือนที่หมอพูดในวิดีโอนี้ก็ได้นะคะจงให้ค่าและรักตัวเองนะคะเพราะทุกคนมีค่าเสมอเนาะสิ่งที่หมอบอกแล้วก็เราก็ให้เกียรติตัวเองและจงศรัทธาในความรักนะคะสิ่งที่เราให้ไปแล้วถึงแม้เขาจะมองไม่เห็นในความรักเราสำหรับคนเก่าที่เขาทิ้งขว้างเราไปแต่วันนี้มันกำลังมีคนใหม่ที่เข้ามา support ความรู้สึกและเขาเป็น safe zone ที่ดีสำหรับคุณนะคะหมอเป็นกำลังใจให้เนาะฟ้าหลังฝนยังไงก็สวยงามเสมอนะคะคุณจะเจอพลังงานด้านที่ดีความอบอุ่นความที่แบบไม่ต้องหวือหวาอะไรมากมายแต่ไปกินไปกินเที่ยวในสถานที่ที่เราชอบหรือไปในสถานที่ที่เราเราเคยพูดกับคนเก่าไว้เราจะไปแต่คนใหม่ดันพาเราไปเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเป็นกำลังใจกับทุกคนหรือเขาเห็นค่าเราตลอดเวลานะคะเขาไม่ทิ้งขว้างความรู้สึกเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้เราเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ